วันพุธที่ 23 กรกฎาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา นายวุฒิพงษ์ เนียมหอม ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานการประชุมการตรวจติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงาน ตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 รอบที่ 2 เขตตรวจราชการที่ 1 จังหวัดสระบุรี โดยมีผู้ช่วยผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชน และหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระดับพื้นที่เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง ทั้งนี้ นายวุฒิพงษ์ เนียมหอม ได้ให้ข้อเสนอแนะ สรุปสาระสำคัญ ดังนี้ 1. ผลการดำเนินงานตามนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของจังหวัดสระบุรี สามารถขับเคลื่อนได้ครบถ้วนตามแผนงาน และผลการเบิกจ่ายเป็นไปตามกรอบเวลาที่กำหนด 2. ให้ประเมินและสำรวจรายได้ของเกษตรกรที่ได้รับการพัฒนาตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รายได้เพิ่มขึ้น 3 เท่าใน 4 ปี พร้อมทั้งจัดทำอินโฟกราฟิกนำเสนอสินค้าเพื่อเผยแพร่ความสำเร็จในการพัฒนาของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และต่อยอดการจำหน่ายสินค้าเกษตรผ่านช่องทางการตลาดแบบออนไลน์ โดยอาศัยอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงในพื้นที่ 3. สำรวจช่องทางการจำหน่ายคาร์บอนเครดิตด้านการเกษตร เพื่อเป็นแหล่งรายได้เพิ่มให้เกษตรกร และขอให้ประชาสัมพันธ์ระบบเกษตรพันธสัญญาให้บุคคลภายนอกโดยเฉพาะเกษตรกรได้รับทราบ เพื่อป้องกันและลดการถูกหลอกลวงในสัญญาซื้อขายต่างๆ 4. เตรียมประชาสัมพันธ์การทำประกันภัยข้าวนาปี ปีการผลิต 2568 ช่วงต้นเดือนสิงหาคม ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น สื่อออนไลน์ เวทีการประชุมกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เพื่อชักชวนให้เกษตรกรทำประกันภัยข้าวมากขึ้น จากนั้นเวลา 11 นาฬิกา นายวุฒิพงษ์ เนียมหอม ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยคณะกรรมการศูนย์ติดตามและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตรจังหวัด ร่วมประชุมศูนย์ติดตามและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ครั้งที่ 3/2568 ผ่านระบบซูมมีตติ้ง โดยมี นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานการประชุม เพื่อเตรียมความพร้อมและการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยต่อไป